ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะแนวทางในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ เทคนิคที่พับตามขั้นตอนนะคะ ก็จะได้ตามตัวอย่างประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นนะคะเราก็จะตกแต่งนะคะ ติดเกสรค่ะ ตรงกลางเหรียญโปรยทานนะคะ ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะและจากนั้นนะคะเราก็จะเตรียมอุปกรณ์ค่ะเราก็จะเตรียมริบบิ้นสีขาวค่ะ เบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ แต่ละเส้นก็จะมีความยาวเส้นละหนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตรถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรค่ะ และเราก็จะพับครึ่งนะคะ เว้นระยะห่างที่ปลายประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นค่ะเราก็จะเตรียมริบบิ้นสีค่ะที่เป็นกากเพชรค่ะไว้ใช้สำหรับทำกลีบดอกค่ะเหรียญโปรยทานตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะและขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มทำฐานสี่ค่ะ แล้วก็จะหยิบเส้นริบบิ้นนะคะ ที่มีความยาวขึ้นด้านบนค่ะ จากนั้นเราจะหยิบเส้นที่หนึ่งขึ้นมาค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สองนะคะ มาประกบกับเส้นที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สามนะคะ มาประกบกับเส้นที่สองค่ะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ เส้นที่สี่ค่ะ ในส่วนที่เราพับครึ่งนะคะ สอดเข้าไปในห่วงแรกค่ะ แล้วก็ของเส้นที่สามค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ เราก็จะได้ฐานสี่ ค่ะ เมื่อเราได้ฐานสี่แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำฐานแปดค่ะ เราก็จะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ เส้นใดก่อนก็ได้ พับเฉียงไปทางด้านขวามือค่ะ ไล่พับไปจนครบทั้งหมดสี่เส้นนะคะ และเมื่อถึงเส้นที่สี่ค่ะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน เราก็จะได้ฐานแปดค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราได้ฐานแปดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำฐานลูกส้มค่ะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ ขึ้นมานะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราหยิบเส้นแรกขึ้นมาแล้วนะคะ จากนั้นเส้นที่สองค่ะ ไล่ไปทางขวามือค่ะ มาประกบกับเส้นที่หนึ่งค่ะ และเส้นที่สามค่ะ มาประกบกับเส้นที่สองค่ะ และเส้นที่สี่มาประกบกับเส้นที่สามค่ะ จากนั้นสังเกตว่าเส้นด้านบนมีสี่เส้นนะคะ เราจะหยิบเส้นแรกค่ะ วางลงไปด้านล่างค่ะ และเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ เส้นที่สองก็จะวางลงไปด้านล่างค่ะ เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ เส้นที่สามค่ะ ก็จะวางลงไปด้านล่างค่ะ เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และเส้นที่สี่ค่ะ ก็จะวางลงไปด้านล่างนะคะ และก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และจากนั้นสังเกตว่าเส้นด้านบนมีสี่เส้นนะคะ เราก็จะหยิบเส้นแรกค่ะวางลงไปด้านล่างนะคะ และเส้นที่สองค่ะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกค่ะ และโผล่ในห่วงแรกประมาณนี้ค่ะ และเส้นที่สามค่ะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่สองประมาณนี้ค่ะ และเส้นที่สี่ค่ะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่สามค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ และก็ใช้มือด้านซ้ายช่วยประคองไว้ค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราดึงริบบิ้นเข้าหากันแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านขึ้นมาค่ะ และเราก็จะทำการวางทับนะคะ ค่ะ เทคนิคในการวางทับนะคะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นที่อยู่ด้านในค่ะ เส้นใดก่อนก็ได้นะคะ วางทับไปทางด้านหน้าค่ะ โดยเราก็จะเว้นระยะห่างทางด้านซ้ายมือประมาณสามเส้นค่ะ ประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นเส้นถัดไปก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือสามเส้นค่ะ โอเคค่ะ เมื่อสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือสามเส้นแล้วนะคะ เราก็จะหยิบเส้นแรกที่อยู่ฝั่งด้านในค่ะ สอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ ค่ะ จากนั้นเส้นที่สองค่ะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่สองค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ และเส้นที่สามค่ะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่สามค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ และจากนั้นขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะกลับด้านขึ้นมาค่ะ และเราก็จะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ ค่ะ เทคนิคในการสอดเก็บนะคะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ สอดใต้เส้นที่เราหยิบนะคะ โผล่ด้านหน้าเว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ และจากนั้นเส้นถัดไปค่ะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านขวามือค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราไล่สอดเก็บริบบิ้นจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำริบบิ้นสีค่ะ ที่เป็นกากเพชรสีใดก็ได้ค่ะ ตามที่เราต้องการนะคะ มาสอดด้านในค่ะ ด้านในสีขาวนะคะ เราจะนำส่วนที่เป็นกากเพชรเข้าไปด้านในค่ะ แล้วก็สอดใต้เส้นสีขาวนะคะ แล้วเราก็ตัดริบบิ้นค่ะ ให้พอดีกับเส้นสีขาวที่เหลืออยู่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นค่ะ เส้นถัดไปนะคะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำค่ะไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดริบบิ้นนะคะจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วค่ะเราก็จะกลับด้านหน้าขึ้นมานะคะและจากนั้นขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะเริ่มทำกลีบด้านในค่ะเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะแล้วก็ม้วนโค้งเข้าไปด้านในค่ะแล้วก็สอดใต้เส้นที่เราหยิบนะคะโผล่เว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะและจากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะเราก็จะได้ลักษณะกลีบประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นค่ะเส้นที่สองค่ะเราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านซ้ายมือค่ะทำไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราไล่สอดกลีบด้านบนนะคะ จนครบทั้งหมด แปด เส้นแล้วค่ะ และจากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านขึ้นมาค่ะ และเราก็จะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ เราก็จัดกลีบนะคะ ด้านบนเข้าหากันให้สวยงามตามที่เราต้องการค่ะ และจากนั้นค่ะ เมื่อเรากลับด้านขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดก่อนก็ได้ค่ะ สอดไปทางด้านหน้าของเส้นนั้นนะคะ โดยเราก็จะเว้นระยะห่างประมาณ สาม เส้นค่ะ ประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นเส้นถัดไปนะคะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำนะคะ ไปทางด้านขวามือค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทั้งหมด แปด เส้นเลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราสอดเก็บริบบิ้นจนครบทั้งหมด แปด เส้นแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะกลับด้านหน้าขึ้นมานะคะ และจากนั้นค่ะ เราก็จะสอดนะคะ ริบบิ้นค่ะ ทั้งหมดนะคะ แปด เส้นค่ะ ขึ้นด้านบนก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะทำกลีบรอบที่สองค่ะ จากนั้นเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ แล้วก็สอดตรงกลางของกลีบที่อยู่ด้านหน้าเราค่ะ จากด้านล่างขึ้นด้านบนประมาณนี้ค่ะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะเส้นที่สองค่ะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านซ้ายมือค่ะ สอดริบบิ้นเข้าตรงกลางของกลีบแรกนะคะ แล้วก็ดึงริบบิ้นขึ้นด้านบนค่ะ ประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นเราก็จะไล่วนทำซ้ำนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบทั้งหมด แปด เส้นเลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราไล่สอดริบบิ้นขึ้นด้านบนจนครบทั้งหมด แปด เส้นแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำกลีบรอบที่สองนะคะ ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะออกมานะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะผลักริบบิ้นออกมาด้านนอกนะคะ ม้วนโค้งอ้อมกลีบที่เราหยิบค่ะ จากนั้นม้วนปลายเข้าไปด้านในค่ะ แล้วก็สอดนะคะ ใต้กลีบที่อยู่ด้านหน้าเราค่ะ กลีบสีขาวนะคะ แล้วเขาจะโผล่ลงไปด้านล่างค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ เราก็จะได้ลักษณะกลีบที่สองตามตัวอย่างประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นเส้นที่สองนะคะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านซ้ายมือค่ะ หยิบริบบิ้นนะคะ ออกมาม้วนโค้งหนึ่งรอบค่ะ จากนั้นม้วนปลายโค้งเข้าไปด้านในค่ะ สอดใต้กลีบด้านหน้านะคะ สีขาวค่ะ แล้วเขาจะโผล่ในเส้นถัดไปค่ะ ประมาณนี้ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ เราก็จะได้ลักษณะกลีบรอบที่สองค่ะ ตามตัวอย่างเลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเส้นที่สามนะคะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทั้งหมด แปด เส้นเลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราไล่สอดกลีบรอบที่สองจนครบทั้งหมด แปด เส้นแล้วนะคะ จากนั้นค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำกลีบรอบที่สามค่ะ ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะขึ้นมานะคะ แล้วก็ม้วนโค้งค่ะ เข้าไปด้านในประมาณหนึ่งรอบนะคะ จากนั้นค่ะใช้ปลายโค้งขึ้นด้านบนค่ะ แล้วก็ข้ามไปหนึ่งกีบด้านหน้าค่ะ แล้วก็สอดใต้กีบสีขาวนะคะ แล้วเขาก็จะโผล่ในช่องถัดไปค่ะ จากเส้นที่เราหยิบค่ะ โผล่ลงมาด้านล่างแล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ ก็จะได้ลักษณะกีบที่สามประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเส้นที่สองนะคะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านขวามือค่ะ หยิบริบบิ้นม้วนโค้งออกมาด้านนอก ใช้ปลายโค้งเข้าไปด้านในค่ะ สอดใต้กีบถัดไปนะคะ สังเกต สอดใต้กีบเส้นสีขาวค่ะ แล้วเขาก็จะโผล่กีบถัดไปด้านล่างประมาณนี้ค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเส้นถัดไปนะคะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำค่ะไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราไล่ทำกีบรอบที่สามจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะสอดกีบใบค่ะ ด้านข้างนะคะ ตัวอย่างในการทำกีบใบนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ หรือคู่ใดคู่หนึ่งขึ้นมาค่ะ แล้วผลักขึ้นมาด้านบน แล้วก็ม้วนเป็นรูปทรงกรวยค่ะ ใช้ปลายสอดใต้เส้นถัดไปประมาณนี้ค่ะ ดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ และจากนั้นค่ะ เส้นที่สองเราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราสอดกลีบใบจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ และจากนั้นค่ะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ แล้วเรา และเราก็จะตัดริบบิ้นในส่วนที่เหลือออกค่ะ ค่ะ เทคนิคในการสอดเก็บนะคะ เราก็จะกลับด้านหลังขึ้นมาค่ะ และเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดก่อนก็ได้ค่ะ ขึ้นมานะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะพับไปทางด้านหน้าให้พอดีกับเส้นนั้นค่ะ แล้วก็ตัดในส่วนที่เหลือออกค่ะ แล้วเราก็สอดเก็บใต้เส้นด้านหน้าค่ะ ประมาณนี้ตามตัวอย่างค่ะ และจากนั้นเส้นถัดไปเราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราไล่สอดเก็บจนครบทั้งหมด แปด เส้นแล้วนะคะ เราก็จะได้เทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบค่ะ และจากนั้นนะคะเราก็จะตกแต่งติดเกสรตรงกลางตามที่เราต้องการก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะก็ฝากเทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานค่ะ มือใหม่หัดทำด้วยนะคะ ค่ะ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้เรานะคะ ในคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ